15
น่าจะไปอาบแดดมา
วันละหรือว่า2 วัน
2 วันรวมกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่เกี่ยวกับมาพี่ทิมก็ดำขึ้นเลยนะ
อย่าว่าแต่มันเลยมึงอะพูดไม่ชัดขึ้นกว่าเดิมอีก
นี่ทีมนะนี่ทีม เกลฟังทีมนะทีมอะคิดถึงเกล
อุ้ย อุ้ย
ไอทีมว่าโอ้
ไอ้พุทธไอ้พุทธไอ้
โอ้
ไหนไอ้ชบามันหลับ
ไปถึง airdrop แล้ว
พอดูฝั่งเมืองนู้น
ที่จำรัก
มึงเป็นอะไรไอเด็กเวน
อยู่ไหนบ้างที่เรียนอยู่ไหน
มึงเป็นอะไร
รถบัสไปแล้ว
มึงเป็นอะไรฮะ
ไม่เดี๋ยวนี่รถที่ว่าง
โดนบอกว่าไม่เห็นลุงช้าโทรมือ
ลุงเพิ่งมาเลยหลาน
สิ่งแล้วอ่ะ
แล้วจะมาดูเขียนจดหมายแล้วให้หนูทำไมบัว
กลับมา
ใครเขียนอะไรให้เองนะ
เขียนจดหมายแล้ว
อ๋อแล้วเรื่องของเขาเถอะ เอ็งอยู่ไหนเนี่ยไอเกล
พูดแบบนี้อ่ะ
อะไรนะ
แม่มึงพูดแบบนี้ล่ะ
เฮ้ย มันก็เรื่องของเขาหรือเปล่าเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาใช่ไหมล่ะเราแยกกันอยู่แล้วเองเข้าใจไหมเกล เองอยู่ไหนเองอยู่ไหน
คุณนะคิดถึงหนูไหม
ไอขวัญใจมึงมาได้ไงเนี่ย
เอ้าก็หนูบอกนะแล้วหนูมาสิ้นเดือน
อ๋อโอเคโอเค
พูดได้ด้วย
airdrop เลยนะ
บูบูแบมเบื่อนะ
มึงอะไรเนี่ยมึงบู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 มึงเป็นปลาแล้วไงวะ
บูแบมบูนะบูแบบหนูประชุมแป๊บมึง
อ๋อประชุมเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงลุงจะไปพักแล้วนะ
แป๊บเบื่อบูมาหาหมูเอ้ย
เออโอเคเองเดี๋ยวลุงไปรอโอเค โทรหาลูกก่อนไอ้เหี้ยเจอเด็กเวนที่ไหนก็ไม่รู้
ป้าป๋า
ลูกรักอยู่ไหนอะลูก
รถหมอแม่งแซงรถกูอะ
หนูอะหนูอยู่ airdrop ป้าป๋า
อ๋อเดี๋ยวลูกต้องมาคุยกับป้าป๋าด้วยนะป้าป๋าไปอีก
เชฟเขา
อีกเมืองนึงมาแล้วแม่งบอกว่ามันเป็นลูกอะ
ไปแล้วอะ
อ๋อจริงเหรอป้าป๋า
ใช่มันชื่ออันนาหน้าเหมือนลูกเป๊ะเลยอะ
อ๋อใช่ค่ะ อะไรนะคะคุณดาว่าไงคะ
ใช่ลูกเดี๋ยวลูกมาคุยกับป้าป๋าหน่อยนะเสร็จแล้วบอกนะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคลูก
ตกแมป
เออแม่งพูดไม่ชัดหนักกว่าเดิมอีก เฮียโคตรจี้เลยว่ะสิริเก่งนะสิริน้องมันเก่งมากนะกระต่ายอ่ะนิสัยดีด้วย
อีแค่ตกปูนข้างๆได้เนี่ย
เราดังมาก
พี่ว่า
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ามาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ มึงเอาปีกแมงเม่ามาใส่หลังมึงทำไมเนี่ย
งั้นผมพูดต่อเลยนะงั้นกูพูดต่อนะ
ต่อเลยต่อเลย
นี่คิดว่า เป็น
เอาปูเลยไหม
เก็บของ2 อาทิตย์ แข่งไทม์2 อาทิตย์ เก็บของอาจจะเป็น
แล้วก็บอก
คนบอกไอ้หลักไอ้
11 ชุด11 ชุด1 อาทิตย์ แล้วก็เงิน 30,000 1 อาทิตย์ แก๊งไทม์ก็คือทำของที่บอกนั่นแหละอย่างละ200 ชุดเหมือนตอนนั้นเนี่ย วันละอย่างนะหมายถึงว่าอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยพลังมันเยอะจริงพลังมันเยอะจริงครับพลังมันเยอะจริง
ว่าไงกันบ้าง
น้องมันเก่งมากเลยนะกระเป๋า
โอเค
แล้วก็ใครจกไม่ได้อย่างโฮมจกไม่ได้เงี้ยโฮมก็สามารถซื้อแล้วก็มาส่งแก๊งได้
เปลี่ยนจากปูนเป็นเงินแล้วก็เปลี่ยนจากปูนเป็นทอง
อย่างเดียวก็คือปูนเท่านั้น ไปหาเงินมาซื้อปูนเอา
ใช่ปะเหมือนตามเพลงอะ
มีคนขายเหรอ
มีนะต้องคำนึงถึงคนขายดิไม่มันจะทันไหม มันต้องคำนึงถึงตรงนั้นด้วยดิ
แต่ว่าถ้าเอาเงินมาแทนปูนเนี้ยมันก็
เห็นไหม
ส่งกันแต่เงินไม่ส่งปูน
มันก็เหตุผลเดียวกันว่าหาซื้อไม่ได้
ไม่ก็อย่างบอกว่าถ้าเอาเงินมาแทนปูนมันก็มีแต่คนส่งเงินเงี้ยทั้งที่ปูนก็มีไม่ส่ง
ก็ใครที่จกปูนได้ง่ายส่งปูนนี่
ส่งจกคนที่จกปูนได้อะแต่ส่งเป็นเงินยังมีเลยพี่
ไอเคียวได้ยินลุงวะเนี่ย
ก็อย่างนี้บอกแหละ มันหาไม่ได้
พูดได้ไหม
ไม่ผม
เชื่อในแก๊ง
ไม่ได้หมายถึงใคร
แล้วก็เชื่อผ้ากันเปื้อน
มีคนที่จก
กูบอกให้เชื่อในแบงค์ แล้วก็เช็ดผ้ากันเปื้อน
ขอพูดได้ไหม
ผมขอพูดจบก่อนได้ไหม
โอเค
มันมีคนที่จกปูนแล้วขายแก๊งอื่นแล้วก็เอาเงินมาส่ง
ลุงร้องเพลง
ซึ่ง มันก็เลยเป็นแบบเหมือนเป็นคือแบบ
มึงหามาตรการจัดการกับคนที่เอาปูนไปขายแก๊งอื่นแล้วเงินมาส่งถ้ามึงรู้มึงก็จะ
มีด้วยเหรอ
มี รู้มา
ใครอะครับ
มิเกลมัว
ไม่เอาดีกว่า
โอ้โหมิเกล
เดี๋ยวนี้เอาใหญ่
เกลไปขายใครมา
ไม่ดาวบอกแล้วให้เอามาขายเร็วก็ได้
อยากรู้ว่ามีแบบกี่คนสักประมาณกี่คนอะถ้ามัน
เกลไอทีมมันดำขึ้นปะวะมันโดนไฟคอกเอาไว้หลาน
แล้วต้องส่งกี่ลูกละปูมอะ
2 วัน 15
น่าจะไปอาบแดดมา
วันละหรือว่า2 วัน
2 วันรวมกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่เกี่ยวกับมาพี่ทิมก็ดำขึ้นเลยนะ
อย่าว่าแต่มันเลยมึงอะพูดไม่ชัดขึ้นกว่าเดิมอีก
ถ้า15ก็พอได้ค่ะ
ถ้า2 วัน 20เยอะปะ
วันแต่ขากับหน้าพี่ทิมตัวละสีตลอดดู
ใช่เพราะเสาร์อาทิตย์คนฟาร์มเยอะไงมัน
เอานะมันคงดูหนังเรื่องแขนกลคนกินด่านมา
ต้องดวงด้วยค่ะ
ใช่
มันต้องดวงด้วยจริง
ทุกวันนี้คือ
ใส่ถุงเท้าอ่ะ
หายาก
มันก็
โอ้โหกูแทบนึกว่าคนกินปูนเป็นอาหาร
เอาง่าย
จริง
ถ้า15มันจะจำยาก
หรือว่ามันมีความรักวะมันแบบแนวฝรั่งป่ะเจอผู้หญิงแนวฝรั่ง
แต่มึงเอา16
ไม่มันได้เป็นเลขคู่ไงพอถึงเวลาผมเก็บคู่
8ใช่ไหมล่ะก็เสา8ถุง
สักเดือนหนึ่งให้เป็นวินัยอ่ะ
มึงไม่ต้องห่วงไอ้เกลเดี๋ยวลุงเตรียมปูนไว้ให้
แยกกันมันแยกมันจะงงอ่ะ
เงินอ่ะมันส่งอ่ะส่งได้แต่คือของทำอาวุธมันจะไม่เดิน
ลุงรู้อยู่แล้วว่ามึงทำหาอะไรไม่เป็นเลย
เพราะเงินเราตอนนี้เราไปซื้อกล่องดำไม่ได้
ขับรถเด่นนะ
กูเห็นแล้ว
นั่นแหละ
มึงเอาตีนขับ
เกลดูหน่อยดิตอนนี้แต้มเขียวใครเยอะสุดอ่ะถามตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันที่เท่าไหร่นี่แหละผมนัดประชุมไว้สักวันที่10
ไม่แต่คือต้องเข้าใจนะว่าถ้าแก๊งทำจริงอ่ะเราทำประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะของมันครบหมดแล้วทุกอย่าง
แต่แก๊ง
สำหรับหนึ่งคน
ผมต้องไปซ่อมจุดที่คนไม่มา
ถ้าเกิดว่าแก๊งแบงแหละไอ้เกล
ตรงนั้นมันยากมาก
เข้าใจแต่ก็อย่างที่บอกว่ามึงต้องไปดูด้วยว่า
อะไรนะตรงแก๊งอะไร
อาทิตย์หนึ่งอะเรา
ถ้าเกิดว่าแก๊งแบงอะ
หมดทุกอย่างนะแก๊งไทม์
แก๊งไทม์ผมไม่มีปัญหาแต่มันจะเป็นหาแค่เรื่องเงินเพราะว่าช่วงนี้ผม
ใช่เดี๋ยวเองค่อยถามพี่ทิมแล้วกันว่าแก๊งแบงคืออะไร
กับข้างนอกด้วยอะไรเงี้ย
มันก็เท่ากับ7 วัน 1 อาทิตย์ใช่ไหม
ผู้หญิงหัวชมพูมีแฟนยังวะ
ดีนะพี่
มีผัวแล้วน้ำจุ่ม
เปลี่ยนเป็นศุกร์เสาร์ไหม
ไม่รู้อันนี้ต้องถามน้องๆพี่ไม่แน่ใจ
เพราะว่าอาทิตย์มันติดจันทร์อังคารไง
อ่าฮะ
ไอ้วันอยู่วันจันทร์ที่จันทร์อังคาร
จันทร์อังคารเฉย
คิดถึงแหละ
เงินก็ได้ของ
คิดถึงแหละดูทรง
ฮะ
ตอนนี้ถามว่าไงมาได้
ลุงถามเฉย
ก็เข้าใจ
อย่างเงี้ยถ้าแบบครึ่งนึงเป็นไปได้มากกว่า
เนี่ยผัวเขา
แต่จะโอเคทุกคนหรือเปล่านี่อีกเรื่อง
ผัวเขามาแล้วนะ
ไม่ถึงเดือนด้วย
เก็บใส่ตู้ไปแล้วอ่ะโทษทีมีเจอโจร
เกียวเปิดอะไรเขียวเขียวดิ
พี่เคยเห็นผมแบบ
เกียวเปิดอะไรชื่อเขียวดิ
อะไรเขียวนะ
แต้มเขียวแต้มเขียว
ทีมบอกเปิดอะไรชื่อเขียว
ทีมบอกเปิด
ไอ้
แต้มเขียว
เขียว
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ถามว่าคนชื่อเขียวถามว่าแต้มเขียว
แล้วมีคนชื่อเขียว
ชื่อเขียวชื่อเขียว
นี่ทีมนะนี่ทีมเดี๋ยวฟังทีมนะทีมอะคิดถึงเกล
อุ้ยอุ้ย
ไอทีมว่าโอ้เอาทีมพูดต่อทีมพูดต่อทีมต่อ
ทีมพูดต่อพี่ทีมพูดต่อ
ทีมต่อทีม
ออกมา
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เมื่อกี้พูดอะไรไปวะ
ฮะไม่มีอะไรนิดหน่อย
ไม่หมายถึงว่าเนี่ยพูดอะไรไปบ้างขาดอะไรบ้าง
อ๋อ
ไอเอฟโอไง
แล้วจบแคปอะเร็วสุดหน้าตำรวจอะ
จบแคปอะเตรียมเปี้ยมาเร็วสุดตอน
งั้นลุงไปก่อนนะเกล
แล้วคนเปี้ยเหงาไหม
เดี๋ยวลุงจะไปนี่ก่อนลุงจะไปคุยกับซิริก่อนลุงไปที่ลุงมีเรื่องจะอัปเดตมึงด้วย
อะไร
มึงโอ้โหเดี๋ยวเขาจะไปกันแล้วเด
อะไรอ่ะวอหมูปอ
ก็คือลุงอ่ะไปที่เคมาใช่ไหม แล้วเสร็จปุ๊บลุงก็ไปเจอไอเด็กคนนึงมันอ้างว่าเป็น หลานลุงอีกคนนึง มันชื่ออันนา
เอ้าลุงมาสิรินี่
ใช่มันบอกว่ามันเป็นหลานลุง แล้วมันก็ให้ตังลุงมา15,000แล้วบอกให้เรียกมันว่าหลานรัก
อ้าว
จริง
เอางี้มีหลานเพิ่มเอา
เรียกหรือเปล่า
ลุงก็โอ้โหลุงไม่มีตังค์ที่นู่นนะเด็กลุงก็เลยต้องเรียก
เขาทำเพราะจำเป็นไงทำเพราะจำเป็นไง
ใช่ทำเพราะจำเป็น
สุดท้ายแล้วอ่ะ
ลุงไม่ได้ลุงเพิ่งรู้จักเองใช่แล้วอันนามันก็พูดมาอีกคำหนึ่งเลยบอกว่า
ทำเพื่อตังค์
มันบอกว่าวันนั้นน่ะ ลูกม้าสิริก็มา เตาะอันนาอีกคนนึงชื่อทิม
ฮะ ไม่แต่ผมก็เป็นลูกไงเป็นลูกม้าสิริไงก็เป็นพี่น้องกัน
เองจำไว้ไอ้หลาน เองคือหลานโนหนึ่ง
ใช่
เข้าใจไหม
อัมมิกานะอิงกานะมินานิงโก
แต่ว่าไอ้ทีมอ่ะไปจีบอานานะบอกไว้ก่อน
เรื่องของเขาดิเขาจะทำอะไรต้องเรื่องของเขา
โอ้คือรถเธอลูกพี่เอ้ยเขาจะไปกันแล้ว
ไอ้เหี้ยทีมไม่ขาดดีไว้สัตว์
Everything you know is in your mind.